Audio Jungle.
โรงเรียนวัดหลักแก้ว ตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลหลักแก้ว อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหลักแก้ว for you ดิฉันนางสาวสุวนันท์แต่งงาม วันนี้ได้รับหน้าที่ในการสัมภาษณ์เกี่ยวกับ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ของโรงเรียนวัดหลักแก้ว ขอเรียนเชิญคุณครูกิตวีวัฒน์ ทูปประสมค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะขอให้คุณครูกิตวีวัฒน์นะคะ ช่วยอธิบายที่มาที่ไปของนวัตกรรมชิ้นนี้ค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมครูกิตตวิวัฒน์ ทูปประสมนะครับ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับ เป็นตัวแทนของนายพิเชษฐ์ เกตวงศ์นะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหลักแก้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จะขอพูดถึงที่มาที่ไปและสภาพปัญหาก่อนที่พบเจอนะครับ มันจะเริ่มจากที่ยุทธศาสตร์การศึกษาแห่งชาตินะครับ ปีพ.ศ. 2560 ถึง 2579 นะครับ ยุทธศาสตร์ด้านที่1นะครับ การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของสังคมและประเทศชาตินะครับ โดยในยุคปัจจุบันนะครับจะมีภัยนะครับที่ส่งผลต่อความมั่นคงนะครับในรูปแบบใหม่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยจากโรคไซเบอร์นะครับ ภัยจากโรคอุบัติใหม่ ภัยจากอุทกภัยนะครับ ซึ่งภัยต่างๆเหล่านี้มันส่งผลต่อสถานศึกษาอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคโควิด -19 ในปี 2019 ที่สถานศึกษานะครับต้องทำการปิดไม่สามารถเปิดเรียนที่โรงเรียนได้ เป็นช่วงเวลา 1-2 ปีนะครับ หรือจะเป็นภัยจากน้ำท่วม ภัยจากเหตุเพลิงไหม้ต่างๆนะครับ แล้วก็ภัยที่ส่งผลกับตัวเด็กเราเลยนะครับ ก็คือภัยจากยาเสพติดในสังคมหรือชุมชนของเรา ภัยจากการที่เด็กต้องถูกทิ้งให้อยู่บ้านกับปู่ย่าตายายนะครับ รวมถึงนะครับภัยจากการบูลลี่หรือกลั่นแกล้งนะครับ ซึ่งภัยเหล่านี้เป็นเหตุเร่งด่วนเป็นเรื่องสำคัญที่คุณครูหรือผู้บริหารนะครับ จะต้องได้รับการ เข้ามานะครับดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ โดยนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองนะครับ ได้มีนโยบายนะครับ ดูแลความปลอดภัยสู่ผู้เรียนนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญในการที่ สถานศึกษาในสังกัดนะครับ จะได้ นำไปบริหารเพื่อ ดูแลความปลอดภัยของนักเรียนนะครับ รวมถึงตัวผู้บริหารเองคณะครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ โดยโรงเรียนวัดหลักแก้วเนี่ยครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของนโยบายตัวนี้นะครับ จึงได้ตอบรับนะครับดำเนินการสร้างนวัตกรรมนะครับ 2C Go to S Model นะครับ เพื่อ บริหารงานสถานศึกษาปลอดภัยของโรงเรียนครับ 2C Go to S Model นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ 2C ก่อนแล้วกันนะครับ C ตัวที่1นะครับก็คือ Change นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงนะครับ ซึ่ง C ตัวที่1นะครับจะต้องมีการศึกษาสภาพปัญหารวมถึงนะครับ SWOT Analysis นะครับ เพื่อนำจุดที่เป็นปัญหาหรือจุดอ่อนนะครับ มาเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ C ตัวที่2นะครับก็คือ Create นะครับคือการสร้างสรรค์นะครับ อันนี้เราจะต้องไปศึกษาจุดแข็งนะครับจาก SWOT Analysis นะครับหรือจุดเด่นของโรงเรียนนะครับ เพื่อนำสิ่งที่เราดีอยู่แล้วนะครับ มาสร้างสรรค์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ go to ใน go to เนี่ยครับจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ขั้นนะครับ1นะครับก็คือ concept นะครับก็คือแนวความคิดนะครับ ซึ่ง โรงเรียนเนี่ยครับผู้บริหารรวมถึงคณะครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ จะต้องมีแนวความคิดใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีแนวความคิดไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อจะทำงานการบริหารศึกษาได้บรรลุเป้าหมายนะครับ 2 ก็คือ intent นะครับตั้งใจนะครับ ผู้บริหารรวมถึงคณะครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ จะต้องมีความตั้งใจในการดำเนินงานนะครับ ถ้าเรามีความตั้งใจการดำเนินงานอะไรก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ 3 ก็คือ community นะครับชุมชนนะครับ โรงเรียนเราจะขาดไม่ได้เลยคือความร่วมมือจากชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่ใกล้เรา ไม่ว่าจะเป็น อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ศูนย์ส่งเสริมการศึกษาประจำตำบล หรือแม้กระทั่งนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับ หรือผู้ปกครองปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้เข้ามาร่วมกันจัดการศึกษาหรือดูแลความปลอดภัยของโรงเรียนครับ 4 นะครับก็คือทีมเวิร์กการทำงานเป็นทีม อันนี้เป็นหัวข้อสำคัญนะครับ ซึ่งการที่เราจะทำงานบริหารงานในสถานศึกษาให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ โรงเรียนจะต้องมีความสามัคคีกันภายในหมู่คณะนะครับ ต้องมีการทำงานที่เป็นทีมครับ สุดท้ายก็คือเป้าหมายของเรานะครับคือ S Safety School นะครับก็คือโรงเรียนแห่งความปลอดภัยนะครับ
ทางโรงเรียนได้นำนวัตกรรม 2C Go to S Model ค่ะ ไปใช้ในด้านใดกับโรงเรียนแล้วก็นำไปใช้อย่างไรคะ
สำหรับการนำนวัตกรรมนะครับ 2C Go to S Model นะครับโรงเรียนวัดหลักแก้วนะครับได้ดำเนินการบริหารงานผ่านวงจรคุณภาพนะครับ PDCA นะครับเราจะไปเริ่มกันที่ 1 เลยกันครับ P นะครับร่วมวางแผนนะครับก็คือโรงเรียนวัดหลักแก้วนะครับจะต้องมีการจัดการประชุมนะครับเพื่อปรึกษาหารือในการวางแผนนะครับ ศึกษานโยบายนะครับดูแลความปลอดภัยสู่ผู้เรียนนะครับศึกษาสภาพปัญหาสภาพความต้องการของชุมชน แล้วก็ศึกษา SWOT Analysis ของโรงเรียนนะครับเพื่อนำสิ่งต่างๆที่เป็นปัญหานะครับมาเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงนะครับรวมถึงนำสิ่งที่มีอยู่แล้วสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับนำไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้ดีกว่าเดิมนะครับในขั้นที่ 1 รวมถึงนะครับดำเนินการจัดทำนะครับคำสั่งแต่งตั้งทีมบริหารงานนโยบายดูแลความปลอดภัยนะครับให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีการนะครับ แบ่งจัดสรรงบประมาณนะครับให้เพียงพอต่อความต้องการนะครับของแต่ละฝ่ายนะครับ ขั้นที่2นะครับก็คือดีการร่วมปฏิบัตินะครับโรงเรียนนะครับจะให้ทีมบุคลากรที่ได้รับมอบหมายหน้าที่นะครับ ร่วมกันสร้างแนวความคิดในการบริหารงานการดูแลความปลอดภัยสู่ผู้เรียนนะครับโดยผู้บริหารนะครับจะมีการส่งเสริมให้ครูนะครับ ร่วมกันทำงานอย่างเป็นทีมและมีความสามัคคี ทำงานอย่างมีความตั้งใจรวมถึงการดึงชุมชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษานะครับโดยมีการรับการประเมินนะครับ ความปลอดภัยในสถานศึกษาของกรมคุ้มครองแรงงานและสวัสดิภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองโดยโรงเรียนวัดหลักแก้วนะครับมีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการตามโครงการดังนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูอธิคมแสงผู้วงนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูนะคะ
ครับ
อธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมงานฝ่ายที่คุณครูรับผิดชอบนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายอธิคมแสงภูวงศ์นะครับ หัวหน้าโครงการจัดสภาพแวดล้อมพร้อมให้บริการโรงเรียนวัดหลักแก้วครับ ซึ่งในโครงการของเรานะครับจะเป็นการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อจัด สถานที่ต่างๆ ให้เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอนของบุคลากรและนักเรียนภายในโรงเรียนของเรานะครับ นอกจากนี้เรายังเน้นย้ำถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ โดยในโครงการแรกที่เราได้ริเริ่มทำนะครับ ก็คือการต่อเติมรั้วของโรงเรียนนะครับ จากที่ มีช่องที่ยังไม่ได้ต่อเติมนะครับมีการดำเนินการต่อเติมให้เรียบร้อยนะครับนอกจากนี้นะครับเราสำรวจพบว่าอาคาร3นะครับซึ่งมีการใช้งานมานานพอสมควรแล้วนะครับฝ้าเพดานเนี่ยมีการผุพังไปตามกาลเวลานะครับเราก็ได้มีการปรับปรุงฝ้าเพดานและหลังคาให้ใหม่เพื่อให้พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอนมากขึ้นนะครับนอกจากนี้เรายังอำนวยความสะดวกโดยการจัดห้องสหกรณ์ใหม่นะครับมีการปรับปรุงห้องสหกรณ์ให้พร้อมกับการให้บริการมากยิ่งขึ้นครับ ครับครูสุวนันท์ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับ
ห้องอนุบาลค่ะ
คุณครูสุวนันท์เห็นอะไรใหม่หรือเปล่าครับตอนนี้
ประตูเหรอคะ
ใช่แล้วครับหนึ่งในโครงการของผมนะครับก็จะมีการปรับปรุงห้องอนุบาลนะครับโดยมีการปรับปรุงให้มีการทำประตูใหม่นะครับและรวมถึงทำหน้าต่างใหม่ด้วยนะครับอันนี้เราได้รับความร่วมมือจากนายช่างทศพรนะครับซึ่งเป็นช่างที่มีความชำนาญในพื้นที่ของเราเองนะครับนอกจากความปลอดภัยของน้องๆชั้นอนุบาลแล้วนะครับเรายังคำนึงถึงความปลอดภัยทางด้านภัยที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนนะครับโดยโครงการของเราเนี่ยเราได้ติดต่อบริษัทบ้านโป่งเซฟตี้มานะครับเพื่อมาติดตั้งถังดับเพลิงให้กับห้องคอมพิวเตอร์นะครับและประจำอาคารทุกอาคารเรียนของเราเลยด้วยครับนอกจากการป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนแล้วนะครับเรายังคำนึงถึงความปลอดภัยทางด้านสุขภาพของนักเรียนนะครับได้มีการปรับปรุงเครื่องกรองน้ำและมีการตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อให้นักเรียนของเราเนี่ยได้ดื่มน้ำสะอาดที่มีคุณภาพมากที่สุดนั่นเองครับ ครับคุณครูสุวนันท์ครับตอนนี้นะครับผมก็พาครูสุวนันท์มาถึงห้องเรียนของเรานะครับตอนนี้ทุกท่านจะเห็นว่าผมสว่างมากเลยใช่ไหมครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องของห้องเรียนที่เราให้ความสว่างอย่างเต็มที่เพื่อให้เหมาะกับการจัดการเรียนการสอนโดยในโครงการของเรานะครับได้มีการคัดเลือกช่างที่คิดว่ามีคุณภาพนะครับและมีมาตรฐานนะครับคือร้านสอรุ่งเรืองกิจนะครับมาดูแลระบบไฟฟ้าของโรงเรียนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงนะครับระบบไฟของอาคารเรียนอาคาร3ทั้งอาคารเลยนะครับโดยเฉพาะด้านชั้นล่างนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีการติดตั้งพัดลมแล้วก็ไฟให้แต่ละห้องเรียนอย่างที่เห็นในตอนนี้นะครับพัดลมทุกตัวติดแน่นอนนะครับไฟทุกดวงต้องสว่างนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังคำนึงถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่มีความสำคัญในปัจจุบันโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ตครับครูสุวนันท์เรามีการปรับปรุงระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนเราให้มีความเร็วนะครับมีความแรงที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียนของเราด้วยครับซึ่งนอกจากนี้นะครับโรงเรียนของเรายังได้รับการประเมินโรงเรียนคุณภาพห้องเรียนคุณภาพและห้องสมุดคุณภาพโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองอีกด้วยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูดลยาใจสนิทนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูนะคะ อธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมงานฝ่ายที่คุณครูรับผิดชอบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดลยาใจสนิทนะคะ ซึ่งดิฉันนะคะได้รับผิดชอบ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและสภานักเรียนนะคะ ซึ่งกิจกรรมแรกของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะเป็นกิจกรรม Big Cleaning Day ค่ะ ซึ่งเราจะมีการดำเนินการเนี่ยในทุกๆวันศุกร์ของทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ ก็จะมีพี่สภานักเรียนคอยดูแลนะคะ แต่ละจุดของ ก็จะมีครูประจำชั้นอีกทีหนึ่งที่คอยควบคุมดูแลในฝ่ายของ นักเรียนแต่ละระดับชั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรม โรงเรียนสวยด้วยมือเราค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเรามีการทำทุกๆวันก็คือเวรประจำวันค่ะ ในทุกเช้านะคะ เราก็จะมีการให้เด็กแต่ละระดับชั้นนะคะทำเวรนะคะ แล้วก็มีเวรแต่ละระดับห้องแล้วก็ระดับจุด ก็เราก็จะมีครูเวรแต่ละจุดคอยควบคุมกำกับดูแลอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูพิมพรโรจนกุลนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูนะคะ เล่าเกี่ยวกับกิจกรรมของฝ่ายที่คุณครูรับผิดชอบสักนิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวพิมพรโรจนกุลนะคะ เป็นหัวหน้าโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมนักเรียน ในส่วนของกิจกรรมที่รับผิดชอบนะคะ ได้แก่ลูกเสือจิตอาสา ผู้กำกับลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารีทุกระดับชั้นค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูวีรวรรณสังทองนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมฝ่ายที่คุณครูรับผิดชอบสักเล็กน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวีรวรรณสังทองนะคะ เป็นหัวหน้าโครงการสัมพันธ์ชุมชน ในส่วนกิจกรรมที่ได้รับผิดชอบนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1. ส่งเสริมความปลอดภัยของโรงเรียนนะคะ ความรู้เกี่ยวกับภัย 9 ด้าน และการเอาชีวิตรอดนะคะ จากเหตุคลุ้มคลั่ง ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรบางจากค่ะ 2. การฝึกซ้อมดับเพลิง และแผนอพยพหนีไฟนะคะ ร่วมกับเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ 3. การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองค่ะ 4. การสร้างเสริมประสบการณ์เรียนรู้และทักษะการใช้ชีวิตนะคะ ร่วมกับศูนย์การส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลหลักแก้วค่ะ 5. ตำรวจสายตรวจนะคะ โดยออกตรวจเยี่ยมโรงเรียนประจำสัปดาห์ ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรบางจากค่ะ 6. การอบรมนะคะ เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ โดยร่วมกับคุณครูแดนะคะ แล้วก็ 7 นะคะ การอบรมเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดนะคะ ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรบางจาก และองค์การบริหารส่วนตำบลหลักแก้วค่ะ 8. การเดินขบวนนะคะ รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหลักแก้ว และสุดท้ายนะคะ การอบรมเกี่ยวกับความรู้ยาเสพติดค่ะ โดยนายอภิชาติศรีเหรานายอำเภอวิเศษชัยชาญค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูรัตดาวันโสดบุรุษนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูมาเล่าเกี่ยวกับกิจกรรมฝ่ายงานที่คุณครูรับผิดชอบสักนิดหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลัดดาวรรณ โสตบุรุษค่ะ หัวหน้าโครงการสุขภาพดีสุนทรียภาพเด่น ในส่วนของกิจกรรมโครงการที่รับผิดชอบมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การตรวจสุขภาพนักเรียน โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหลักแก้วค่ะ 2. การรับยาวิตามินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนักเรียน โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหลักแก้วค่ะ และ 3. การตรวจวัดสายตานักเรียนอเกตออปิทัลจำกัดร่วมกับสมชายการแว่นค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูพิษณีพันธุนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูนะคะ อธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมฝ่ายที่คุณครูรับผิดชอบสักเล็กน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิศดีพันธุนะคะ หัวหน้าโครงการกิจกรรมวันสำคัญและประเพณี ในส่วนกิจกรรมที่รับผิดชอบก็จะมีดังนี้นะคะ แรกก็จะเป็นกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด แล้วก็จะมีกิจกรรม เต้น cover dance ประกวด คลิปวิดีโอ How to say no to ยาบ้านะคะ แล้วอีกอันก็เป็นกิจกรรมวัน งดสูบบุหรี่โลก ก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับ วันงดสูบบุหรี่โลก แล้วก็จะมีการประกวดคลิปวิดีโอในหัวข้อมหันตภัยเกี่ยวกับบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลักแก้ว
ค่ะ
ขั้นที่3นะครับ C ร่วมประเมินนะครับ โรงเรียนจะให้ทีมบุคลากรนะครับ ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่นะครับ มาจัดให้มีการนิเทศติดตาม การจัดกิจกรรมตามนโยบายดูแลความปลอดภัยของผู้เรียนนะครับ เพื่อจัดทำรูปเล่มนำผลนะครับที่ได้ประเมินนะครับ มาศึกษาว่าเราได้บรรลุเป้าหมายเป็นโรงเรียนแห่งความปลอดภัยหรือไม่ เพื่อนำเสนอต่อผู้บริหารและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานครับ ขั้นที่4นะครับ A ร่วมปรับปรุงพัฒนานะครับ โรงเรียนจะนำผลจากการสรุปผลนะครับ มาศึกษาสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในการบริหารงานดูแลความปลอดภัยสู่ผู้เรียนนะครับ เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาและวางแผนในการใช้นวัตกรรมนะครับ 2C Go to S Model ในการบริหารงานสถานศึกษาเพื่อความปลอดภัยต่อไปครับ
ตัวอย่างรางวัลที่ได้รับ โรงเรียนวัดหลักแก้ว ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พุทธศักราช 2567 ปีที่ 1 ในระดับดีเด่น ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนวัดหลักแก้ว ได้รับรางวัลประกวดสถานศึกษาปลอดภัย ระดับทอง ตามโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ ประจำปี พุทธศักราช 2567 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง โรงเรียนวัดหลักแก้ว ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม นโยบายด้านความปลอดภัย การประเมินผลงาน นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามนโยบาย 14 ประการ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง นายพิเชฐ เกษวงษ์ ได้รับรางวัลผลงานระดับดีเลิศ อันดับ 3 ในการคัดเลือกรูปแบบแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผลงานด้านนวัตกรรมการศึกษา ตามโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาของจังหวัดอ่างทอง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอ่างทอง
สวัสดีครับ ผมนายพิเชษฐ์ เกตวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหลักแก้วสำหรับนวัตกรรม 2C Go to S Model นั้นได้ผ่านกระบวนการศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ แนวคิดทฤษฎีและหลักการทางการบริหารมา ปรับใช้เป็นแนวทางในการบริหารความปลอดภัยในโรงเรียนของเรา ซึ่งมีความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการกับบริบทของโรงเรียน โดยกระบวนการต่างๆนั้นได้ผ่านการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้เรียน ครู ผู้บริหาร ชุมชน ตำรวจ และฝ่ายปกครอง ซึ่งทางโรงเรียนของเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ โดยผลลัพธ์หลังจากที่เราได้ใช้นวัตกรรมนี้แล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดก็คือ ความปลอดภัยของครูของผู้เรียนของสถานศึกษา โดยจะได้รับความปลอดภัยในทุกๆด้านนะครับ และก็สามารถที่จะสร้างความปลอดภัยได้อย่างยั่งยืนหากเราได้ดำเนินการตามกระบวนการนี้ต่อไปนะครับ นอกจากนี้แล้ว นวัตกรรม 2C Go to S Model นี้ยังสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการบริหารงานเรื่องต่างๆ ภายในโรงเรียนของเราได้ เพียงแค่เราตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการมุ่งสู่อะไรนะครับ แล้วบวกกับความตั้งใจ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ดีที่สุดในจุดที่ทำได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ